สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง เพื่อนผมชื่อกัน เขาหายตัวไปเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนออกเดินทางถ่ายภาพธรรมชาติ ทุกคนคิดว่าเขาหลงป่า แต่ไม่มีใครเจอศพ หรือร่องรอยการใช้ชีวิตเลย จนกระทั่งผมได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ส่งมาจากกัน ในซองนั้นไม่มีอะไรเลย นอกจากภาพถ่ายหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผมไม่เคยเห็นในชีวิตนี้ ใต้ภาพเขียนไว้แค่คำเดียว กลับมาไม่ได้แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน กันเป็นช่างภาพมือสมัครเล่น ชอบเดินป่าคนเดียว เขาชอบสำรวจเส้นทางธรรมชาติที่ไม่มีใครไป วันนั้นเขาบอกผมว่าเจอชื่อหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเอกสารเก่าๆ ชื่อว่าบ้านดงร้าง อยู่ชายเขตอุทยานแห่งชาติในภาคเหนือ ไม่มีชื่อหมู่บ้านนี้ในแผนที่ ไม่มีใครในกรมอุทยานรู้จักชื่อนี้ แต่กันบอกว่ายิ่งลึกลับยิ่งน่าสนใจ เขาขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีเล็กๆ แล้วต่อมอเตอร์ไซค์ลึกเข้าไปอีกหลายสิบกิโล จนถึงทางเดินเท้าในป่า หลังจากเดินเกือบ 2 วัน เขาเจอหมู่บ้านเล็กๆ มีบ้านไม้เก่าๆ หกเจ็ดหลัง มีคนอยู่จริงๆ ทุกคนเงียบ ไม่พูด แต่ยิ้มให้ทุกคนแบบไม่แสดงอารมณ์ กันบอกว่าหมู่บ้านดูเหมือนติดอยู่ในเวลาเดิมๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีโทรศัพท์ แต่ทุกบ้านมีกระจกเก่าๆ วางไว้หน้าบ้านบานหนึ่ง และไม่มีใครส่องมันเลย ตอนกลางคืน เขานอนในบ้านร้าง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบบ้านทั้งคืน เสียงขูดข้างฝาเหมือนมีใครเอาเล็บข่วน แต่พอเปิดหน้าต่างออกดู ไม่มีใคร คืนที่สอง เขาฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในหมู่บ้าน เดินไปทีละหลัง แล้วในฝันทุกหลังที่เขาเดินผ่าน มีคนในบ้านหันขวับมามองเหมือนพร้อมกัน เขาตื่นมาพร้อมเสียงเคาะประตู แต่ไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลย วันต่อมา เขาพยายามถามชาวบ้านว่า หมู่บ้านนี้ชื่ออะไร ผู้หญิงแก่คนหนึ่งตอบเพียงว่า ที่นี่ไม่มีชื่อ และไม่มีใครออกไปได้ กันเริ่มรู้สึกว่าเวลาในหมู่บ้านนี้เดินช้าลงผิดปกติ พระอาทิตย์ตกช้าผิดปกติ นาฬิกาเขาหยุดเดิน กล้องถ่ายภาพไม่ได้ แต่เขายังอยู่ วันที่เขาพยายามเดินออกจากหมู่บ้าน เขาเดินวนกลับมาทางเดิมทุกครั้ง เหมือนมีทางเดียวคือ เดินกลับเข้าหมู่บ้าน และทุกครั้งที่เขากลับมา จะมีบ้านเพิ่มขึ้นอีกหลังหนึ่ง และบ้านนั้นมีรูปภาพของเขาตั้งอยู่บนหิ้ง หลังจากวันที่ 5 เขาไม่เห็นชาวบ้านอีกเลย มีแต่เสียง เสียงพึมพำจากในป่า เหมือนเสียงคนสวดอะไรเบาๆ ทั้งคืน และในคืนสุดท้าย เขาฝันเห็นเพื่อนของเขามายืนหน้าบ้าน พร้อมพูดว่า กลับมาเถอะกัน กลับมาให้ทัน ก่อนบ้านหลังสุดท้ายจะสร้างเสร็จ กันไม่เคยกลับมา แต่รูปถ่ายหมู่บ้านนั้นที่เขาส่งกลับมาให้ผม จำนวนบ้านทั้งหมดคือแปดหลัง และหลังสุดท้าย หน้าบ้านมีกระจกวางอยู่ และในกระจกสะท้อนเงาของใครบางคนที่ไม่มีใบหน้าเลย ไม่มีใครรู้ว่าหมู่บ้านนั้นมีอยู่จริงไหม หรือเป็นแค่กับดักของอะไรบางอย่างในป่า แต่ผมยังเก็บรูปใบนั้นไว้ เผื่อว่าวันหนึ่ง ผมจะได้เห็นมันด้วยตาตัวเอง หรือผมแค่รอให้บ้านหลังที่ 9 ถูกสร้างขึ้น แล้วผมจะกลายเป็นคนถัดไปที่ไม่หวนกลับออกมา เสียงท้าย เสียงลมหอน บวกกับเสียงฝีเท้าเดินช้าๆ บนทางดิน บวกกับเสียงไม้กระทบกันเบาๆ เหมือนกำลังก่อสร้าง